สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชม มื้อนี้มาพบกับช่องยายไพศรีแชนแนลคือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้า มื้อนี้ยายไพศรีก็ได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พี่น้องชมพี่น้องพิจารณาเป็นแนวทางงวดประจำวันที่ 1 พฤศจิกายน พ.ศ. 2564 เนาะจ้าพี่น้องเนาะ ก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพศรีก็ฝากกดติดตามกดถูกใจยายไพศรีนำเด้อจ้าพี่น้อง แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะจ้าเนาะ ยามยายไพศรีลงคลิปใหม่ๆ หรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆ พี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้า พี่น้องมักอาจารย์ใด ชื่นชอบอาจารย์ใด หรือจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพศรีก็คอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะจ้าเนาะ ก็ขอขอบคุณพี่น้องบ้านเฮา FC บ้านเฮาที่ไปอยู่ต่างแดนหรือต่างประเทศเนาะจ้า ก็ขอขอบคุณหลายๆ เนาะจ้าพี่น้อง แล้วขอขอบคุณพี่น้องที่อยู่บ้านเฮาเนาะจ้า ที่เข้ามาเบิ่งและกดถูกใจให้ยายไพศรีก็ขอบคุณหลายๆ เนาะจ้าพี่น้อง ก็ไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ท่านแรกเพิ่นเลยเนาะจ้า แนวทางอาจารย์ท่านนี้เพิ่นบอกว่าแอดแจ็คเลือกเกลือว่าซั่น โค้งสุดท้ายว่าซั่นพี่น้อง เพิ่นว่าสามตัวเทิงว่าซั่น 935 512 สองตัวเทิงกะ 35 12 18 ข้างล่าง 85 ตัวเดียวแขนๆ จ้าพี่น้อง ผู้ใดติดตามแนวทางเพิ่นอยู่กะแคปหน้าจอเป็นแนวทางได้เนาะจ้าเนาะ ต่อไปเลยจ้า นี่ สน.โพธิ์ดำว่าซั่นจ้า เพิ่นว่างวดที่แล้วโครงสร้างบนล่างให้เจ็ดเข้า 72 เนาะจ้าพี่น้อง เพิ่นจะหลายแน่กะพี่น้องแคปหน้าจอได้เลยเนาะจ้าพี่น้องเนาะ แคปหน้าจอได้เลยจ้าพี่น้อง ผู้ใดสิเอา สน.โพธิ์ดำเนาะจ้าเนาะ เพิ่นบอกว่า 1 พฤศจิกาว่าซั่น โครงสร้างสองตัวบนล่างพี่น้อง 20 21 23 24 27 28 05 15 35 45 75 85 60 61 63 64 67 68 90 91 93 94 97 98 25 26 29 65 95 และ 69 จ้าพี่น้อง โครงสร้างสองตัวบนล่าง สน.โพธิ์ดำจ้าพี่น้อง แคปหน้าจอเป็นแนวทางได้เลยเนาะจ้าเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้ผมซื่อดำว่าซั่นจ้า เพิ่นว่าเนาะ เพิ่นบอกว่าสามตัวเน้นๆ ว่าซั่นจ้า เพิ่นว่า ผมซื่อดำเพิ่นก็ให้มาเนาะจ้า ก็มี 910 917 จ้าพี่น้อง ผู้ใดติดตามแนวทางผมซื่อดำอยู่ก็แคปหน้าจอเป็นแนวทางได้เลยจ้าพี่น้อง ต่อไปเลยจ้า อันนี้ดับล่างว่าซั่นจ้า เพิ่นว่าดับล่างเทพบันลือ ดับเพิ่นดับดีอีหลีเนาะจ้าพี่น้อง ดับเอาอยู่อีหลีจ้า งวดที่แล้วเพิ่นบอกว่าดับสี่ล่างออก 38 จ้า เอาอยู่ งวดนี้เพิ่นมาดับสี่ล่าง เลขมักยายไพศรีจ้าพี่น้อง กะผู้ใดมักกะจวดจาดฟาดบึ้มกัน ผู้ใดบ่มักกะคือว่าดับลดต้นทุนของเทพบันลือสูตรขั้นเทพเนาะจ้า ดับสี่ล่างว่าซั่นจ้า เพิ่นว่าเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้อาจารย์พี่ว่าสันจ้างวดที่แล้วบนให้27ออก72ว่าสันจ้าพี่น้องมาเบิ่งงวดนี้อาจารย์พี่ให้อิหยังมาเนาะจ้าเนาะสองตัวบนล่างว่าสันจ้าเพิ่นว่า อาจารย์พี่ให้มามาเบิ่งข้างเทิงก่อนจ้าพี่น้องข้างเทิงเพิ่นก็ให้มา28 29 58และ59ข้างล่างให้มา36 37 67และ68ว่าสันจากแนวทาง2ตัวบนล่างอาจารย์พี่จ้าพี่น้องผู้ใดติดตามแนวทางเพิ่นอยู่ก็แคปหน้าจอเป็นแนวทางใดเนาะจ้าเนาะ มาเบิงแนวทางอาจารย์ท่านนี้จ้าเพิ่นว่างวดที่แล้วงวดนี้พันล้านว่าสั่นซื้อเพิ่นเนาะจ้าพี่น้องเพิ่นให้เขาเพิ่นให้237ออกโตดๆเนาะจ้าพี่น้องงวดนี้เพิ่นให้มาตัวนี้จ้าพี่น้อง647 648 694และ695จ้าพี่น้องกะพิจารณาเป็นแนวทางใดเนาะจ้าเสียงนกฮ้องขอโทษขออภัยหลายๆจ้าพี่น้องต่อไปเลยจ้าอันนี้เพิ่นบอกว่าไอ้ถมเมืองสิงห์ว่าสั่นจ้าผู้ใดต้องการแนวทางเพิ่นอยู่กะแคปหน้าจอได้เลยจ้าตอนนี้เพิ่นบอกว่าเด่นเก้ากับหาว่าสั่นคู่โตดบนล่างเนาะจ้าพี่น้องเพิ่นก็ให้มา95 94 90 91 98ว่าสั่น91พะนะ ชุด3ตัวเทิงว่าสั่นจ้าพี่น้อง954 952 950 984 956 958จากแนวทางของแอดถมเมืองสิงห์จ้าพี่น้องผู้ใดติดตามหรือว่าเคยเห็นเพิ่นก็แคปเนี่ยหน้าจอเป็นแนวทางใดเนาะจ้าเนาะ ต่อไปเลยจ้าตำไทยว่าสั่นพี่น้องงวดนี้งวดแรกเอามาลงให้เบิ่งก็เห็นงวดแรกคือกันจ้ะก็พิจารณาซอยกันนะจ้าพี่น้องเพิ่นให้มาตัวเดียวแกนๆ46จ้ะผู้ใดมักกะจวดจาดฟาดบึมได้เนาะจ้ะพี่น้องจากอาจารย์สิงห์นำโชคจ้ะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้าอันนี้2ตัวล่างแอดระเดนเน้นตรงว่าสั่นจ้าเพิ่นว่าแอดระเดนเพิ่นว่าเนาะ เพิ่นก็ให้มาพี่น้องกันมากก็แคปหน้าจอได้ตอนนี้เลยเนาะจ้าเนาะ24 25 26 27 28 34 35 36 37 44 45 46 47 48 54 55 56 57 58 64 65 66 67กับ68ว่าสั่นจ้าพี่น้องสองตัวล่างเน้นตรงว่าสั่นจากแนวทางของแอดลาเดนเนาะจ้ะผู้ใดติดตามแนวทางแอดลาเดนอยู่กะแคปหน้าจอได้เลยพี่น้อง ต่อไปเลยจ้า ตำล่าผ้ารวยว่าสั่นแคปหน้าจอได้เลยจ้าพี่น้องงวดนี้งวดแรกเฮามาเบิ่งงวดแรกเป็นงวดของเฮาเป็นงวดแรกเนาะจ้างวดที่แล้วเพิ่นว่าเพิ่นให้เขา372ว่าสั่นพี่น้องกับ38ว่าสั่นแต่ว่าเฮามาเริ่มงวดนี้เป็นงวดแรกจ้ายายไปซีไปพอก็เลยให้พี่น้องเป็นแนวทางเบิ่งทามมักทาสอบก็จวดจาดเลยเนาะจ้ะเลขตารางเพิ่นก็มี2 4 6 9ว่าซั่นจ้ะเพิ่นว่า เพิ่นจับ3ตัวมาให้ก็2 4 9 2ตัวเพิ่นก็6 9ว่าซั่นจ้ะพี่น้องตำราพารวยแคปหน้าจอค่ะรวยเฮาเอามาเบิ่งอีกงวดหน้าจ้ะพี่น้องต่อไปเลยจ้าอันนี้เลขปลดหนี้ว่าซั่นจ้า1พฤศจิกาว่าซั่นมาเบิ่ง3ตัวเทิงเพิ่นก่อนนะจ้ะพี่น้องเลขปลดหนี้578 579 สองตัวล่าง 50 57 กับ 59 ว่าซั่น ขอให้โชคดีเฮงๆ ว่าซั่นจ้า จากแนวทางเลขปลดหนี้จ้าพี่น้อง คันเว้าผิดกะขอโทษขออภัยหลายๆ เนาะจ้าเนาะ ต่อไปเลยจ้า แนวทางงวดนี้ ได้เด่นว่าซั่นจ้า เพิ่นว่า ได้เด่นบนล่างว่าซั่นจ้า เพิ่นว่าน้องเฟเนาะจ้า หรือว่าหนุ่มขอนแก่นเนาะจ้าเนาะ งวดนี้ให้แต่เลขเด่นเด้อว่าซั่นจ้า เพิ่นว่า เพิ่นก็ให้ 9 กับ 6 มาตัวใดตัวหนึ่ง บ่บนกะล่างว่าซั่นจ้า จากแนวทางน้องเฟหรือว่าหนุ่มขอนแก่นเนาะจ้า พี่น้องผู้ใดติดตามแนวทางเพิ่นอยู่ก็แคปหน้าจอเป็นแนวทางได้เลยจ้า ต่อไปเลยจ้า ดับบนว่าซั่นจ้า ของอาจารย์นรพลว่าซั่นจ้า เพิ่นว่านรพลเนาะ ดับงวดที่แล้วดับ 0 ออก 372 ว่าซั่น งวดนี้ดับ 5 กลางเทิง เลขยายไพศรีอีกแล้วจ้าพี่น้อง ดับ 5 กลางเทิง พี่น้องมักกะจวดจ้าน คันมักลดต้นทุนกะดับ 5 ข้างเทิงว่าซั่นจ้าพี่น้อง จากแนวทางของแอดนรพลว่าซั่นจ้า เพิ่นว่าเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้คนศรีเกตว่าซั่นจ้าพี่น้อง เพิ่นว่าเลขประมูลคนศรีเกตว่าซั่นจ้า เพิ่นว่างวดนี้งวดแรกยายไพศรีไปพ้อ ก็เลยเอามาให้เบิ่งเนาะจ้าพี่น้อง สามตัวเทิงก็คือ 726 725 สองตัวบน 26 กับ 25 ว่าซั่นจ้าพี่น้อง ข้างล่าง 93 ว่าซั่นจ้า 93 กับ 37 73 ว่าซั่นจ้าพี่น้อง กะพิจารณาเป็นแนวทางได้เนาะจ้าพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า เลขประมูลว่าซั่นจ้า เพิ่นว่าแอดหนุ่มขอนแก่น แอดหนุ่มเชียงใหม่นั่นไปฮอดแอดหนุ่มขอนแก่นแล้ว งวดที่แล้วให้ 27 ว่าซั่นจ้า เพิ่นว่างวดนี้ให้ 17 ว่าซั่นจ้าพี่น้อง 7 กะสิบ่ไปไส กะอยู่แถวๆ นี่แหละเนาะจ้าพี่น้อง บ่ทันออกแต่ 77 เนาะจ้าพี่น้อง กะพิจารณาเป็นแนวทางได้จ้า ต่อไปเลยจ้า ซองแดงเนาะจ้า งวดที่แล้วสั่งวิ่ง 7 ว่าซั่นจ้าพี่น้อง แล้วก็ให้มาเข้า 27 เนาะจ้าพี่น้อง ให้ 27 ออก 72 มาเบิ่งงวดนี้ว่า 1 พฤศจิกา ซองแดงให้อิหยังมาเนาะจ้าพี่น้อง ซองแดงว่าซั่นจ้า 1 พฤศจิกาว่าซั่นจ้าพี่น้อง เพิ่นว่าสั่งวิ่ง 5 โตเดียวว่าซั่น นั่นเห็นบ่ มักคือยายไพศรีบ่บาน 5 เนาะจ้าพี่น้อง สามโตกะ 015 017 ว่าซั่นจ้า เพิ่นว่า สองโตกะ 10 15 และ 17 เลขฝันยายไพศรี 15 จ้าพี่น้อง กะพิจารณาเป็นแนวทางจากแนวทางซองแดงจ้าพี่น้องเนาะ กะท้ายคลิปนี้ยายไพศรีกะขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง ที่ได้เข้ามารับชมรับฟัง กะขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆ รวยๆ สุผู้สุคนเนาะจ้า คันยายไพศรีเว้าผิดพลาดประการใด หรือว่าเว้าบ่ถืกอกถืกใจหยังกะขอโทษขออภัยหลายๆ เนาะจ้า ยายไพศรีกะขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้า ที่ได้แบ่งปันข้อมูลให้ยายไพศรีมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้าเนาะ กะขอขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า สวัสดีจ้า